สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้อังคารที่ สิบเจ็ด นะครับทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาอำเภอศรีนรงค์มาที่อบตวันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ ช่วงเทศกาลศาสตร์นะครับเขาเรียกศาสตร์ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกโดนตาโดนตาเล็กครับ ครับวันนี้ ทางท่านนายกก็เตรียมจะเซ่นไหว้นะครับพระภูมิเจ้าที่นะครับ ตอนนี้ท่านก็คณะทำงาน กองช่างกองการศึกษาการคลังนะครับก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ตอนนี้ก็กำลังแจกธูปแจกเทียนครับวันนี้ นะครับเพจข่าว Kon Surin Tamdee นะครับช่วงเช้าๆวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะ
ไหว้บรรพบุรุษ
ครับผมเซ่นไหว้บรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนะครับ เนื่องจากในเทศกาลโดนตาโดนตาเล็กเขาว่าโดนตา
ซวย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 
โดนตา
ซวย
สวย
ภาษาซวย
กุยกุยกุย
ถึงกุ้ย
โดนตากุยครับตอนนี้ท่านนายกท่านก็จะขึ้น กราบไหว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็พาคณะทำงานนะครับในอบท นะครับ ตอนนี้ท่านนายกก็กำลังขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเตรียมการเซ่นไหว้นะครับ ครับ นี่เห็นไหมครับน้องสาวของผมเสื้อดำๆเกงดำเนี่ยครับ อนาคตนะผอ.กองช่างนะผอ.กองช่างอนาคต ตอนนี้ก็ กำลังฝึกการทำงาน ครับอบทนี้มีแต่สาวๆทั้งนั้นครับคนแก่ไม่ค่อยมีครับ เพราะคนแก่เกษียณไปหมดแล้วครับคนแก่มีแต่สาวๆวันนี้รู้สึกว่าท่านนายกก็กำลังจะเปิดรับสมัครนะครับ เจ้าหน้าที่ตำแหน่งอะไรท่านนายก วันนี้
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย ผู้ช่วยอะไร
พัสดุผู้ช่วย ธุรการ
ผู้ช่วยธุรการวันนี้เปิดรับสมัครผู้ช่วยธุรการ
แล้วก็
ก็ก็อยู่ด้านหลังนะครับ
ผู้ช่วยนักทรัพย์
ผู้ช่วยนักทรัพย์นะครับ
ป้องกัน
ป้องกัน ครับหลายตำแหน่งฮะวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีของอบทศรีนรงค์นะ อบตณรงค์ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ ครับ วันนี้ น้องๆเราก็ ฮะ กำลังแจกธูปนะแจกธูปไม่มีเทียนใช่มีแต่ธูป เตรียมเซ่นไหว้นะครับ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆนะครับท่านนายก วันนี้เครื่องเซ่นไหว้ก็ นะครับอย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่ท่านนายกท่านจัด นะครับเอามาไว้เซ่นไหว้ในวันนี้นะ
เอาเอานี่เอา
อังคารที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ก็
เอาเทียนใหญ่เป็นไร นะ
ทำพิธีเซ่นไหว้นะครับตามความเชื่อของพี่น้อง อีสานของเรานะครับ ถ้าภาษาเขมรเขาก็เรียกว่าเบนตุยนะเบนตุยแต่ทางนายกณรงค์เขาบอกว่า โดนตากุยเขาว่าโดนตาสวยนะครับ
แต่ประเพณียังว่า
ประเพประเพณีอย่างว่าคืออะไรครับท่านนายก
ประเพณีนี้แหละเทนโดนตานั่นแหละ
อ๋อครับมันเป็นธรรมเนียม
มัน มันต้องมีธรรมเนียมประเพณีมันต้องมีเหล้ามีเบียร์มีเออทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆในสถานที่ราชการก็ห้ามแล้วว่าเหล้าเบียร์นี่
ครับผม ปลอด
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 แต่ว่า
สิ่งมึนเมา
ใช่แต่ว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณี
อือ
ที่ขาดไม่ได้
ครับผม
เดี๋ยวทำไร
อปทนี้หาผู้ชายยากๆเนาะ ท่านนายกอปทเราทำไมผู้ชายน้อยจังเลย
ชาย
หรือไปไปภาคเหนือหมดวะ
ชายไม่ค่อยมีหรอกครับ ออกฉีดยุงวันนี้เขาออกพ่น พ่นหมอกควัน
อ๋อวันนี้ออกพ่นหมอกควันเพราะว่าช่วงนี้ฝนเนาะน้ำขัง
ผู้ชายผู้ชาย
น้ำขัง
มา ยืนแถว
ครับตอนนี้
ไปยืนแถว
ท่านนายกสั่งนะครับให้
มานัด
เข้าเข้าแถวขึ้นเซ่นไหว้นะครับเซ่นไหว้
ไหนไหน ดอกไม้ใส่แล้วครับ มาโอ้ยัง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 พอดีแหละหัวหมูยังไม่มา โอ้จางปางเลยนะ มา
ครับตอนนี้ไม่ต้องอาจารย์นะครับเพราะว่าท่านนายกท่านเก่ง เรื่องการสวดอยู่แล้วนะ เพราะท่านมีประสบการณ์ในด้านนี้นะ
แล้วยังก้ม หน้าอยู่ รอรอก่อนรอรอก่อน ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ใครมีธูปเทียนก็อธิษฐานไว้ก่อน
บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะที่อำเภอศรีนรงค์ ฮะอปท.ณรงค์ ครับท่านนายกท่านก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะท่าน เข้าใจเรื่องธรรมเนียมในการนำสวดนะครับ เพราะท่านก็เป็นมืออาชีพเก่านะ
นักบินนักบิน
นักบินนะนักบินสายนักบินนะ
บินทบาทไม่ใช่บิน
ไม่ได้บินบนเครื่องบินนะ
เออบินเครื่องบิน
ครับนักบินสบาท
พร้อมไหมเนาะ พร้อมแล้วตั้งตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาตามนะครับ ขอขมาเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่พระสุภาลีแม่พระธรณี เอออิติสุขโต นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา ข้ามามิหัง อิติสุขโต นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา ข้ามามิหัง ตาติยัมปิ อิติสุขโต นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา ข้ามามิหัง สาธุ พระภูมิธรณีพระภูมิแม่พระธรณีพระตา วันนี้วันโดนตานะเพื่อไหว้โดนตา เออตอนตาตอนเจ้าเจ้าที่มีไอออนในซ้ำในในตาคุ้ยซาคุ้ย ตาคุ้ย แบบ จะจ่าจะหอยเด้อเนี่ยอ้าวสาธุ ไปอีกนั่นน่ะโอ้ย อ่า
ครับตอนนี้ท่าน นายกท่านก็ได้ปักธูปปักเทียนนะ ในเครื่องเซ่นไหว้นะครับก็นำเจ้าหน้าที่นะในอปท.นะครับณรงค์นะครับ
เออเราเชิญแล้ว
เพื่อที่จะเซ่นไหว้นะครับเพราะว่าวันนี้วันสำคัญของพี่น้องชาวกุยนะ หรือชาวสวยนะครับวันนี้ก็คือโดนตาถ้าภาษาบ้านเราเขาก็เรียกศาสตร์เล็กนะศาสตร์เล็ก นะศาสตร์เล็กนะครับ เครื่องเซ่นไหว้ก็ อุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อให้เป็นมงคล นะครับ แก่เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ได้ทำงานในในอปท.ณรงค์นะครับ
เออเร่งๆแล้ว
ครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee นะครับก็ได้ผ่านมาก็ได้แวะถ่ายทำนะครับเพื่อ ให้พี่น้องได้ ชมนะครับในการ เซ่นไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่องค์กรนะ ปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอบทนะครับ ของตำบลณรงค์อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการ รินเครื่องเซ่นไหว้นะเพื่อให้บรรพบุรุษหรือเจ้าที่เจ้าทางนะครับได้มารับ นะครับเครื่องเซ่นไหว้นะครับ นี้ อังคารที่สิบเจ็ดนะครับ
เอา
ครับตอนนี้ท่านนายกก็ได้เซ่นไหว้นะครับ
โอ้ปรารถนาเอาเอง
ก็ได้ลงมาตอนนี้ก็เหลือเจ้าหน้าที่ของอบทนะครับณรงค์
ไหนอีกไหนอีก
นะครับ
ไอ้สะดาวหวาน บอก
ครับตามความเชื่อนะครับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลหรือเบนหรือโดนตานะครับ
ทั้งโดนตาทั้งโดน
ภาษาลาวเขาก็เรียกว่าศาสตร์ภาษาเขมรก็ว่าโดนตาภาษากุยเขาว่าอะไรท่านนายก
สากสาก
ศาสตร์
สาก
สากสากบุญเขาสาก
ครับ
อ๋อ ประเพณียึดถือมา
ยึดถือมาให้แก่ผู้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ที่เขาเรียกว่าวันเปิดโลก
วันเปิดโลก คือให้สัมภเวสีได้มาพบปะพี่น้อง
มา ปะพี่น้อง
ไปวัด ไปฟังพระเทศน์เพื่อที่จะ
พระเทศ
มาร่วมบุญรับบุญเนาะ
ครับ
รับบุญสัมภเวสีวันนี้เขาปล่อยใช่ไหมปล่อยสัมภเวสีให้กลับมาอ่า
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นสิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำวันนี้วันพระนะวันพระ
ก็ถือว่ามาเป็นวันศาสตร์ของชาวกุย
อ่าวันศาสตร์ของชาวกุยศาสตร์เล็กศาสตร์เล็ก
สากเล็กสากเล็ก ถ้าสากเขมรยิ่งใหญ่กว่านี้
ครับผมศาสตร์เขมรก็น่าจะเป็นการจัดอยู่ที่ศรีนรงค์วันที่ยี่เอ้ยจัดที่อ่าศรีนรงค์ อ่าศรีนรงค์จังหวางอ่ะ
จางวาง
อ่าใช่ที่จังหวาง ก็จัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นของอบจอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์
สุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
อันนี้ก็ศรีนรงค์เหมือนกันแต่เป็น
ศรีนรงค์เหมือนกันแต่เป็นอำเภอศรีนรงค์
ศรีนรงค์
ครับอำเภอศรีนรงค์
อะไรอีก
ครับวันนี้ ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ พอดีทีมงานของเราผ่านมานะก็เลยได้ เห็นการทำพิธีเซ่นไหว้นะครับ ของพระภูมิเจ้าที่เพื่อตามความเชื่อนะครับท่านนายก
ก็ถือว่าเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยท่าน
ณรงค์ ครับผม
ถ้าเราดูแลเขาก็จะดูแลเรานั่นแหละ
ครับผม ครับวันนี้ ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้ มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับอังคารที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องมีโอกาสนะครับก็เข้าชมใน YouTube ใน Facebook นะครับ Kon Surin Tamdee พี่น้องก็จะได้เห็นกิจกรรมดีๆครับจากทีมงานเราครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ Kon Surin Tamdee นะครับเราก็จะถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นกิจกรรมต่างๆที่เราได้ผ่านนะครับ เราเจออะไรเราก็เอามาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ